เอาแล้วครับก็ ขอสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ แล้ววันนี้ผมก็มา อยู่กับในชีวิตจริงของผมกันนะครับ ผมจะไม่เผยเปิดหน้าให้ดูนะครับ โอเค วันนี้ผมก็จะมา อะไร ทำคลิปเกี่ยวกับ เกี่ยวกับอะไรเดีย ทำอะไรดีวะ ถ่าย อะไรดีวะ ถ่ายคลิปนะครับเฮ้ยไม่ใช่ถ่ายคลิปดิถ่ายรูปครับ ถ่ายรูปอะไรก็ได้ที่ มันน่าสนใจอย่างเงี้ยนะครับแล้วผมก็จะมา มาแข่งขันกันว่าใครจะได้ที่หนึ่งในวันนี้นะครับได้ไม่ในในวันนี้อาจจะวันหน้าก็ได้ ถ้าใครได้ที่หนึ่งนะครับผมก็จะ มีของฟรีมาแจกนะครับ ผมยังไม่บอกนะคืออะไรนะครับ ต้องไปรู้เองนะครับ เผื่อมีคนได้อย่างเงี้ย มีเด็กได้มีเพื่อนได้มีใครได้อะไรอย่างเงี้ย ก็โชคดีไปนะครับ สำหรับวันนี้เรามาชมกันเลยยังไม่บ๊ายบายนะคลิปมันสั้นเกินไปแบบนั้นนะ มาดูเพื่อนกันว่าแม่งทำอะไรกันอยู่ ขอตัดคลิปก่อนนะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเหยื่อแล้วของเรา
มาแล้ว
ใครวะน่ะ เพื่อนละมั้ง
ใครวะเนี่ย
ใครวะน่ะ
โหพี่บอลอัดคลิปเลยเหรอนะ อัดคลิปทุกนายนั่นแหละ เอ้ย
ดาวนอ